เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาวันนี้มีการออกตรวจร้านอาหาร สถานประกอบการต่างๆนะคะ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการให้บริการ โดยวันนี้ทางด้านสำนักงานควบคุมโรคจังหวัดนะคะ ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจร้านค้าร้านอาหารในเขตเมืองเบตงค่ะ เพื่อประเมินสถานการณ์ตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ราชการกำหนด ด้านร้านอาหารร้านค้าพร้อมสร้างความเข้าใจกับผู้ประกอบการและผู้เข้ารับบริการ ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ หลังจากมีมาตรการผ่อนปรนนะคะ ระยะ 2 และระยะ 3 โดยสามารถเปิดให้บริการนั่งทานอาหารที่ร้านได้ แต่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการระบาดของโรคอย่างเคร่งครัด ซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้ทางเจ้าที่ควบคุมโรคได้เน้นย้ำผู้ประกอบการทุกร้านค้าค่ะ ในการต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย การจัดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ การตรวจวัดไข้ การใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อทำความสะอาด รวมไปถึงการจัดระเบียบระยะห่างระหว่างโต๊ะในร้าน รวมทั้งการจัดเก็บข้อมูล รวมไปถึงขยะมูลฝอยให้ถูกสุขลักษณะ เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขในการป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ